สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก ห้องหวยสูตรเลขเด็ดจาก เฟซบุ๊ค ทุกๆท่านครับ อ่า วันนี้เราจะมาฟันธงสูตร หลัก สิบล่างกันนะครับซึ่งจะเป็น สูตรหลักสิบล่าง แบบสามตัวนะครับแบบสามตัวเน้นๆเลยนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ เป็นสูตรหลักสิบล่างนะระยะสั้นนะครับ สถิติการเดินของสูตรนะครับสี่งวดล่าสุดนะครับตามที่เพื่อนๆเห็นนี่เลยนะครับอ่า นะแล้วก็ สูตรนี้ก็จะเดินยาวกว่านี้นะครับนะอ่าประมาณสิบกว่างวดนะครับเพื่อนๆมีเวลาก็ ลองไปคำนวณนะครับย้อนหลังกันดูนะแต่ผมจะเขียนสั้นๆนะครับอ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะเจ็ดงวดให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับจะได้ไม่ยาวนะจนเกินไปนะครับ ห้างวดล่าสุดนะครับสูตรนั้นเดินในตำแหน่งแถวหน้านะครับหมดเลยนะนะครับถ้าเป็นสูตรวิ่งระยะสั้นนะครับห้างวดนะก็ วิ่งแถวหน้าได้เลยนะครับนะแต่มันจะมานะ ตามการคำนวณหรือไม่นะครับอันนี้ไม่มีใครทราบนะครับการคำนวณนั้นเป็นเพียงการคาดคะเนนะครับและก็คาดเดาเท่านั้นนะครับเพราะไม่มีใครสามารถรู้จริงได้นะครับว่าผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งนั้นจะเป็นเลขอะไรนะครับ ทุกๆสูตรและก็ทุกๆการคำนวณที่ลงข้อมูลให้กับเพื่อนๆนะครับสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ทุกๆการให้ข้อมูลเลยแหละนะครับนะไม่ว่าจะเป็นเลขอะไรก็ตามนะครับเลขขันน้ำมนต์เลขธูปเลขเทียนนะครับยังไงก็เป็นเพียงแค่การคาดคะเนแล้วก็คาดเดาเท่านั้นนะครับไม่ใช่ว่าเราจะไปรู้นะครับเป็นเพียงการคาดคะเนนะแล้วก็คาดเดานะครับดังนั้น ใช้วิจารณญาณนะครับของเพื่อนๆในการรับชมและก็ เลือกตัดสินใจนะครับในการเลือกใช้ข้อมูลนะครับด้วยตัวของเพื่อนๆเองนะครับเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับอ่าวันนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆเหมือนเดิมนะครับเป็นสูตรหลักสิบล่างนะครับอ่าเรามาดูงวดที่ผ่านมากันเลยนะครับรางวัลเลขท้ายสองตัวล่างสี่เก้านะครับผมจะคำนวณให้เพื่อนๆดูงวดล่าสุดเลยนะครับนะ ผลรางวัลที่หนึ่งนะครับของงวดที่ผ่านมานะครับก็เป็นสองศูนย์ห้าหก เก้าศูนย์นะครับ สองศูนย์ห้าหก เก้าศูนย์นะครับสองตัวล่างหกศูนย์ แปด แปดห้าและก็เจ็ดสี่เจ็ดนะครับ เจ็ด สี่เจ็ด หนึ่งสามเจ็ด ศูนย์เจ็ดศูนย์ ตำแหน่งบวกของสูตรนะครับใช้ตำแหน่งหลักสิบนะครับ บนหนึ่งครั้ง หลักสิบล่างหนึ่งครั้งหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งนะครับ หลักสิบเลขท้ายครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่สองหนึ่งครั้งหลักสิบเลขท้ายครั้งที่สองหนึ่งครั้งบวกด้วยหนึ่งคงที่นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับสูตรนั้นได้คำนวณออกมาเป็น สี่แปดเก้านะครับ อ่าเรามาคำนวณเลยนะ ผลบวกนะครับเก้าบวกหก ได้สิบห้านะครับสิบห้าบวกแปด สิบห้าบวกแปดได้ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกสามได้ยี่สิบหกนะครับยี่สิบหกบวกศูนย์ได้ยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกเจ็ดได้สามสิบสาม สามสิบสามบวกหนึ่งได้เท่ากับสามสิบสี่นะครับจากนั้น สี่บวกด้วยสี่คงที่นะครับได้เท่ากับแปดนะแปดบวกหนึ่งคงที่ได้เท่ากับเก้านะครับ งวดที่แล้วก็ได้สี่แปดเก้า สี่แปดเก้านะครับรางวัลเลขท้ายสองตัวล่างออกสี่สองนะครับเข้าที่เลขสี่หลักสิบนะครับอ่าเป็นการเดินเองของสูตรงวดที่สี่นะครับงวดที่ผ่านมานะ และก็มางวดนี้กันเลยนะครับ สองตัวล่างสี่สองนะครับเลขหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งเก้าสี่ สามหกสี่นะครับสามหกสี่ สี่สองหนึ่ง และก็เจ็ดสามสี่นะครับเจ็ด สามสี่ ใช้หลักสิบบนหนึ่งครั้งนะครับหลักสิบล่างหนึ่งครั้งหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักสิบเลขท้ายครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้ง หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่สองหนึ่งครั้งหลักสิบเลขท้ายครั้งที่สองหนึ่งครั้งบวกหนึ่งคงที่นะครับ ผลบวก เก้าบวกสี่ได้สิบสาม สิบสามบวกหนึ่งได้สิบสี่ สิบสี่บวกสองได้สิบหก สิบหกบวกเจ็ดได้ยี่สิบสามนะครับยี่สิบสามบวกสามได้ยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกหนึ่งได้เท่ากับยี่สิบเจ็ด เจ็ดบวกสี่คงที่ได้เท่ากับสิบเอ็ดได้หนึ่งนะครับหนึ่งบวกหนึ่งคงที่ได้เท่ากับสองนะครับก็จะได้ หลักสิบบนงวดนี้เจ็ดหนึ่งสองนะครับ อ่าโทษทีหลักสิบล่างนะ เจ็ดหนึ่งสองนะครับสูตรนั้นเดินงวดนี้เป็นงวดที่สี่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับงวดนี้เป็นงวดที่สี่งวดที่จะมาถึงนี้นะครับเป็นงวดที่ห้า สูตรนั้นคำนวณได้เจ็ดหนึ่งสองนะครับสูตรนั้นผ่านการเดินมาแล้วสี่งวดนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่เรามาดูกันเลยนะครับชุดสรุปสองตัวล่างนะครับเจ็ดหนึ่งสองนะครับหลักสิบ หลักสิบบนเน้นไปเจ็ด อ่า หนึ่งสองนะครับดังนั้นก็จะมีเก้ามาตัวหนึ่งนะครับ ชุดเน้นเลยนะครับนะก็น่าจะเป็นตำแหน่งนะครับอ่าเจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก นี่เก้าด้วยนะครับสูตรเลขวิ่งนะเจ็ดเก้านะครับ หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหกแล้วครับแล้วก็สองสี่ สองห้า สองหก อ่าฟันไปตามความเด่นของหลักสิบนะครับ ฟันไปตามความเด่นของหลักสิบก็จะได้สองตัวบนนะครับ เป็นชุดเน้นอย่างนี้เลยนะครับเจ็ดสี่นะครับเจ็ดห้า เจ็ดหก หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหกแล้วก็สองสี่ สองห้า สองหกนะครับก็เป็นชุด สรุปนะครับสองตัวบนตรงนะครับ ก็เน้นไปเก้าชุดตรงนะครับตามนี้เลยนะครับชุดตัวรองก็จะเป็นเก้าสี่นะครับเก้าห้าแล้วก็เจ็ดเก้านะครับเพื่อนๆก็อย่าลืม นะครับเลขมหัศจรรย์นะครับ ไม่มาบนก็ล่างนะครับติดไว้ด้วยนะครับนะเจ็ดแปดเก้านะไม่รู้จะมาบนหรือมาล่างงวดนี้นะครับก็อ่ะนำเอาไปเป็นข้อมูลแล้วก็แนวทางนะครับเพื่อนๆในงวดนี้กันนะครับเนาะอ่ะสำหรับวันนี้ก็ จบข้อมูลชุดสรุปสองตัวล่างตรงกันไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ